อันยูไงแผลจะอ้วงละใช่เลยกะปะมาหันละก็เนี่ยชมาเดเราปนวขาเราปนวขาอ๋อชมาเดอันยูสิเฮ้ยบ้าพนังละดาปนวขาละก็เนี่ยยาอูยาอูยาอูละเนี่ยยาอูชบาเซ่ยาอูเยอะละยาอูอะไรเลยยาอูยาอูชจเชงอะแม่ มินานาถอยแล้วมาสิเนี่ยมินาน้องละยาน้องชจน่ะเช่จีกที่เพนี่เพนะชบาเนี่ยจะปะขาจละเกยเด้น้องมาปนขาละเกยแล้วหูแต่เงี้ยก็มา เออละเออละ เออเด้ อันนี้ปน่ะปะมาหาละเกยเนี่ยอ๋อใช่เด้แล้วเฮ้บางพอเนี่ย อ่าแพ้ภัยแม่หม้อผาจีไอ้บาขยะเขาเลยดามาน่ะบาลอเหลเลยลอลอเหลเลยดาหุก้าขาเลยดาอันยุปน่ะ ปะมาหาขาละเกินเนี่ยจ้อยเลยลอปะนัวขาลอปะนัวขาละเกินเนี่ยอ๋อชมาเดยาอ้วนใช่เดอยู่อันนั้นละชบาเลยเถียที่สันอยู่ซาแล้วลอ นี่เอาลูกสาวมาด้วยนะคะ ยาอูยาอูยาอูอะไรเดยาอูก็มาละ วิชิงอ่ะบาแต่ของแม่ เอาเร็ว เงมาเงมา ฮ่าฮ่า
ไอ้มีเบอร์อะไรบ้างคะ
มีเบอร์สามกับเบอร์สองค่ะ
เบอร์สองเท่าไหร่คะ
เบอร์สองร้อยห้าบาทค่ะ
เอาเบอร์สองสอง
อ่ะก็เดินหนาพ่อก็เดินหนาก็เดินที่ใครจะจังอ่ะสิ ยาอูยาอูอะไรยาอูอะไรล่าล่าเทียที่สันอยู่ซาชาวบ้านเนี่ยล่าเชียงอ่ะไปน้ำมาตาละเก
เอาเบอร์สอง เบอร์สองเดินอย่างเงี้ยนะ
เบอร์สองเดอที่ยังอ่ะบะ
เอาเบอร์สองสอง
พ่อมาขายของสิแม่จะอันเนี้ยจะถ่ายวิดีโอ แม่ถ่ายวิดีโออยู่ เออมาเรื่องนี้เจ้าเดอบิเซอร์และถอนในละมา นั่นน่ะแผลแผลแม่ในละในช่วยนะลูก สุนัข那边来，姐姐来来，叫那那把我卡的。 เฮก็แต่ละลูกเธอก็แต่ละลูกเฮงานแพ้ลีเดอร์เสือก็ละเธอเนี่ยพอมาจมหมอเธออยู่ เธอก็จะมาอะไร อ่าเฮ้พ่อกันยังพ่อกันยังอ่ะ <laughs> อดีมาขาก็จมูกไม่ละก็แต่จิละหมอสินะเบอร์ กะ เออเออเดี๋ยวข้างนอกเลยมา เออเออ ไม่ขายของร้อยห้าบาทร้อยห้าบาท ปานวขาพวงละเกินเนี่ย ยาอ้วนใจร้อยเนาะปานวขาละ ยาอ้วนละละละดอปานวขาก็ละเกิดเดี๋ยว
เบอร์สามเท่าไหร่นะคะ
เออจะพาขามามา เออเนาะเนาะยาอ้วนละเกินเนี่ยข้างนอกลงสิ เด้งาปะมาหาคันเลยเด้ปะปันว่าขาลอให้สิงาไปหอตัวมาเจแห่ก็เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวเรา
有钱拿了要花好好哟，那表啊伢来人来来嘞，呃阿皮呃，
เอ เออเลยน้องมางาไปชบชบเจอลงมาเด้ยังไงนะเด
小把的妈嘞，
้
阿皮体啊带脚小把那里后，马肉来马肉叫嘛啊。
เออ เออ เออน้องมาขาละเกินเนี่ยยาอูอ่องละน้องมาเทียที่สันยี่สันแล้วชบไหนมางาไป ที่สันก็มาจะพอดอนเนี่ยพอ
นี่นะคะ
เออเออเออ ยาอูหน้ายายจียาจีเฮงาแผ่ในชุดไทยเด้อาชอบไปถลายบางงาแผ่ในชุดไทยขาถอนเนี่ยไร เอองาแผ่ในชัวมิเนี่ยรอเยอะยาแล้วอ่องแล้วอ่องไรอันนี้ปอนี่ละดงหอยสิยาอูยาอูอ่องแล้วรอ 我讲一看当我叫那ละดงหอยแล้วนี่เนี่ยถอนเนี่ยละเลย น้องมาขายาอูนี่เนี่ยมันนี่นี่จงอาเสียมางางามาขายาอูนี่นี่จีมิเนี่ยเถียงพาจมอะไรเนี่ยบุตัวโลละเลยละแต่ยาอูนี่นี่ก็แล้วมาเสียน้องมา อ๋อน้องมาเพชรกู来了
我送啥？
อ๋อ从刚才老不？
嗯。
哦哦哦哦哦哦，我讲你土铺叫的เพชรกู来的个对埃面，从刚才家讲来了。เบอร์ศูนย์มามีเบอร์เบอร์ มีเบอร์สามกับเบอร์สอง ฮะ
เบอร์สามเดือเทียตังอาเจเจ我请啊吧。
เบอร์สามเดี๋ยวกูเชียงอ่ะบาเด เพราะเดี๋ยวเบอร์สามแล้วเบอร์สองแล้ว เสียตังค์บานะเบอร์สองเดือ
你那个都是太龙啊，瓜，你
จ้าเดี๋ยวย่อนั่งไงนะจ้าเดี๋ยว จ้าเดี๋ยวย่องไงจะก็จะเดี๋ยวนะ เออ เอ้ยยาอูน่าเมียมาก็ล่าสิเดี๋ยวไงยาจีเนี่ยขาถอนได้ไร ไม่เตะ ไม่เตะยาบัวเมียเนี่ยยามเสีย นั่งไงน่าอยู่ห้องเนี่ยขาเนี่ยถอละบ่ไงยาจีเนี่ยขาแล้ว เอองั้นแม่ เบอร์เนี่ยอีแม่แต่ก็เบอร์สองน่ะงานรถเถียมมาพ่องยา โอ้งานแพ้ดาวนี่ยาอูดองดอง ดองเออลูกค้าไปดองเนี่ยเสียงเรา <laughs> เบอร์สองน่าจะคือเจมาเลยตรงอะไร อืม ปนว่าขาละเนี่ยยาอูละยออ่องมึงอันเดเซ่แห่แม่จง
啊，爸叫那来的嘛，怕是嘛的嘛是个啥位？
กะจไล่เลยเนาะฮะ
啊叫妹妹子了。
อาชอขาจไล่ละเนาะ
那个那我马上
อาชอขับผู้จนเนี่ยแล้วไม่เลยมาหาจะอยู่เนี่ยเนี่ยบีบีนี่จึงเราอย่างนี้
我那我嘛那边有那跑了啊。
อ๋อ เออที่ปแต่ที่ปนั่งก็มาละก็อยู่เนี่ยเนี่ยนเนี่ยเนี่ยเนี่ยลอยเลยอย่าเองอ่ะเนี่ย
我老妈妈呢，旁边还。
โอ้ โอ้มาเสมาเสที่ปมาเสอ๋อลกันเนี่ยนะมาเนี่ยโอ้ยมาก็ต้องจีเนี่ยเนาะ
妈妈比猫
โอ้จีจี个呀，哦จีจี个了。
俺猫那是那养十七年那忙啊。
啊个跑，还把跑来来那屋里嘛，把跑把脚呗。
要慢慢跳。
哦，跑你就没。
这没事啊。
还跑到你记得那那就就买，记得那那嘛就些就买。
我今天我他妈的去查。
这头你俺边吃俺边吃吧吃吧要的，天第三你上来了。
俺妈
哎，
我妈妈这是白了，那你
没事。
我都白个没。
哎，这ลูกค้าแม่จงอ่ะลูกค้า งาแฟนคลับแล้วแฟนคลับเยอะเยอะมางาแฟนโฮเยอะเยอะแล้วใช่
嗯，也得要热。
น่า งากันละน่ะยาอูยาอูอ่ะละคนนี้งาชอชอชอเอองาชอบอะไรเยอะน่ะคือลงมาเดแล้วนะมาแล้วสิ
你们是买热呢？
เอออาแม่จงอ่ะเด้งาลูกค้าแล้วสิเอ
老人奶奶怕过来面，怕人啊家那你啥啥来？
น้อน้อก็เบอร์สามกันมาอยู่เออเอองาเบอร์สามตอนนี้เนี่ยเด้
妈妈
nó mà yo ngã na glo hum ya de ga de cho jo lo ngã be lo khana ke ya la nga si no ma jo ga de no ma khana ke ne ma je la thai de
把跑这把脚了，打跑脚是了，人家。
เออป้าพอเล่นเนี่ยเลยมาตอนนี้เราเดินระบบน้ำอยู่นะคะ เดินสายยางอยู่นะคะ จะต่อสปริงเกอร์ขึ้นบนหลังคานะคะ บนหลังคาฟาร์มไก่นะคะ ไก่มันร้อนนะคะ อยู่ข้างในร้อนมากเลย ต้องต่อสปริงเกอร์บนหลังคานะคะ เพื่อที่จะดับความร้อนนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินระบบน้ำนะคะ ใส่หลังคาโรงเรือนไก่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ต้องต่อสปริงเกอร์ใส่บนหลังคานะคะ ให้น้องไก่จะได้อยู่เย็นๆสบายนะคะ ถ้าอากาศมันร้อนเกินนะคะ น้องไก่ก็จะเครียด แล้วจะไข่น้อยลง เราก็เลยต้องหาทางแก้นะคะ โดยต่อสปริงเกอร์ใส่บนหลังคานะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินระบบน้ำนะคะ สปริงเกอร์ของเราใช้ได้แล้วจ้า นี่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 สปริงเกอร์ใส่บนหลังคาโรงเรือนไก่นะคะ สปริงเกอร์จะต่อดังอะไรใช่อ่ายาจีจงอ่ะยาลองลองมิเนี่ยลอชอบยาลองลองมิเนี่ยมาเบลเนี่ยลอยาจีแล้วขำงางาเออก็ชัดเสียงอ่ะยาลองลองมิเนี่ยลอเช่นน่ะสปริงเกอร์ต่อเราแจ๋วเลยนะเนี่ย อัลโหลจ้าเลยไง กุญญาจังอ่ะกุญญาจังอ่ะ โซลาร์เซลล์ในบีปั่นถ่ายล้อไอจุล้อโซลาร์เซลล์ อันนี้ก็คือแผ่นโซลาร์เซลล์นะคะที่อยู่บนหลังคานะคะ นี่ ใช้โซลาร์เซลล์ปั่นปั่นน้ำเอานะคะปั่นน้ำจาก บ่อน้ำที่เก็บน้ำไว้นะคะ นี่สปริงเกอร์ กินยากยังไง น่าจะใช้ได้อยู่นะคะ นี่ สปริงเกอร์ก็ต่อในบิเซอร์เชนบาลาโอ ชดงพอยุใครก็ เย่เย่อย่าโลโลยูยูดบิจังอะโล อ่าเจมิเนน่ะ ก็ยาจีก็ละคุยาจีจก็ยลลลมิเนมาเงญามิเนโล เจ้าก็เดสปริงเกอร์ก็เดละตา ไอ้ก็ละตาจู ก็ยูละตาขับเบเบบิเซอโล ก็ยูคาเลเชชดงไป เย่เย่โลดาจางอะโล เอโลมาจนะ อ่าอีจุเขาจะฮัลโหลมาจันเนี่ยนะยาจีแบบชากาลาพายงาเราขับงางาก็ก็ช่างอ่ะเราอยู่มาอยู่ลองลองมีเนี่ยเรา ยาจีงาแต่อดีมาเรามาดูมีเนี่ยอยู่ลองลองก็มาเบลเล่เรา แล้วอยู่เจ๊ๆงาอยู่ก็ก็ก็เบลเล่งาแล้วอุตส่าห์ตัวเนี่ยอยู่ลองลองก็มาเบลเล่ดีเรายาจีเรา มีเนี่ยขับงางาก็ก็ชากาเขาชาลากาลาพายงาแล้วเรา ที่มีเนี่ยโซลาเซลเนี่ย โซลาเซลเนี่ยไอจุบิเจแล้วจังได้เลยเนาะใช่ ยุ่งขับเบลตาเรา โลดาบิเจงาอยู่นะ อ่าฮโลเจน่าละคุยนี่ยชิชิလဲကြမူမြလောအဒီမလေးအော်ရှိခိုးနေကညာလောနာရချင်းကတဲ့နငါနေတကတဲ့ဦးမီနေလောမာဇာချောနေရကြောမီနေရတိကတဲ့ကြောနေဇာဇာလောခတဲ့မီနေလောဒီမီနေရလုံးလုံးညာလဲရကြောရှာကညာလဲ ဆိုလာဆေတီနေအချူဘီဇေဒီလောရှေ ကညာငါကညာငါ สปริงเกอร์ก็ละตาเอหุต่อหลายล้อเอหุเอหุต่อได้หลายดีล้อ ยสสาวนี่ยาจีไปยสสังอาและสปริงเกอร์ต่อดาต่อได้เออไอจุบชีเดเนี่ยบิคาเดลอยาอุยแม่มีและบิคาแล้วลอ จะได้ไข่ดกๆนะคะ อ่าต่อสปริงเกอร์ใส่บนหลังคานะคะไก่จะได้ไม่ร้อนนะคะ ไข่จะได้ดกๆไข่เยอะๆนะคะ นี่ไข่เยอะมากเลยดูซิน้องไก่เรานะคะ นี่ เยอะทุกแถวเลยนะคะนี่ นี่ไข่ไว้เต็มเลยค่ะ นี่ เราดูแลดีไข่ก็จะได้ไข่ให้เราเยอะๆนะคะ โอ้ น้องไก่ เย็นสบายแล้วเนาะน้องไก่เนาะเราต่อสปริงเกอร์ให้แล้วนะดูสิ ดูสิ เอา นี่ ไข่เยอะมากเลยนะคะ แต่ละแถวนะคะ ดู เราจะให้ดูทุกแถวเลยนะคะ นี่ นี่ อันนี้คือยังไม่ได้เก็บไข่นะคะ เดี๋ยวเราเราถ่ายวิดีโอเสร็จเราก็จะเก็บไข่กันแล้วนะคะ ดูสิ นี่ เยอะมาก เราต้องดูแลน้องไก่ดีๆนะคะ จะได้ไข่เยอะๆนะคะ ดูสิ โอ้โห น้องไก่เราดีใจใหญ่เลยนะคะ อากาศไม่ร้อนแล้ว เราทำให้น้องไก่เย็นๆแล้วนะ ต่อสปริงเกอร์ให้แล้วนะคะ วันนี้มาที่ฟาร์มไก่นะคะ มาช่วยพ่อเก็บไข่ค่ะ นี่นะคะ เราเก็บไข่เรียบร้อยแล้วเช้านี้นะคะ ได้อยู่สิบเจ็ดแผงนะคะ สิบเจ็ดแผง นี่เลย ช่วงนี้อากาศมันร้อนนะคะ ดู น้องไก่เราก็เครียดแล้วนะ เริ่มเครียดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวจะต่อสปริงเกอร์ใส่บนหลังคานะคะ จะต่อสปริงเกอร์ให้นะคะ น้องไก่นะ ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะต่อสปริงสปริงเกอร์ให้แล้ว จะได้เย็นแล้วเนาะ